โอ้แล้วคิดภาพลอน คิดว่าเจ้าของยาวิเศษ เห็นภาพร้อนคิดว่าเจ้าของยาวิเศษ กูไม่ได้สังเกตเพราะไรทำนำเหตุผล มีเงินทองมากมายสบายตน บอกเหตุผลปรารถนา ที่มาพบตาท่านจะทำ จะขอซื้อก็ได้ ถ้าตอนนี้ให้ก็ได้ กูก็ซื้อก็ได้ตัญญาให้ก็ได้ไม่ปัญหา ก็แค่ว่ายานี้ ตันมีให้ผม สวัสดีครับตาสัจธรรม อ๋อรู้จักเจอกูกัน ก็แน่นอนแล้วครับ ที่ผมได้เดินทางมาวันนี้เนี่ย ผมต้องการที่จะมาขอยาของตาเรื่อยผมซื้อก็ได้ผมมีเงินทองมากมายอะครับ มีเงินทองมากมายเลยทีเดียว ที่จะมาซื้อขอซื้อยาของตาน่ะไม่ต้องซื้อหรอกยานี่ฉันไม่ได้ขายให้ใคร อ้าวไม่ได้ขายให้ใครฉันให้ ตาให้จริงๆเออให้จริงเลย แต่มึงต้องบอกไอ้หรอก ว่าใครเป็นคนแนะนำให้มึงขึ้นมาพบฉัน อ๋อแสดงว่าตาต้องการคำตอบว่าใครเป็นคนบอกให้ผมมาเจอตานั่นแน่หรอก จะมีใครที่ไหนก็จำจันแรมลูกของตาไงล่ะเอา อีจันแรมบอกมึงว่ากูเป็นเจ้าของยาอยู่บนเขานี่ ครับอ๋อไม่แปลกใจ ว่าพลือจันเรมมันได้บอก เพราะมันนี่ลงไปตั้งแต่ว่าเช้า มันสั่งมึงว่าพลือก็ลูก มันสั่งผมว่าอย่ามาบอกตา แล้วถึงมึงบอกไม่ว่า ว่าใครแนะนำ อ๋อก็ตาถามผมผมก็ต้องบอกสิว่าตาถามผมว่าใครเป็นคนแนะนำ ว่าผมอยากได้ยาผมก็ต้องบอกว่าไอ้จันแรมนั่นเลยบอกแสดงว่ามึงเลวลูกอ้าว อะไรของมึงอีกวะไอ้แก่ ไอ้จันแรมสั่งห้ามไว้เลยว่าห้ามบอก นี่มึงมาบอกแสดงว่าคนมึงเป็นคนไม่มีสัจจะในชีวิตลูกทำไรไม่เจริญอ้าวไอ้แก่แล้วมึงจะให้ยากูไหมกูไม่ให้ไม่ให้มึงตายแน่อ้าว กูว่าแล้ว ขันไหวซักเต็มหน้า หมาหน้าโกง มึงต้อง เป็นคนเลว มึงไม่เป็นคนไม่มีสัจจะมึงจะให้ไม่ให้กูไม่ให้กูยิงตายตอนเดียว มึงยิงกูให้ตายยิงให้ตายเลยมึงท้าตัวมึงยิงไอ้โต้อ้วลานดิลูกมึงยิงไอ้โต้รัดดวงดิลูกได้มึงท้ากูเลยแก มึงตายแน่ กูก็ซื้อดีๆมึงนี่ก็ไม่ให้ และกูจะยิงให้ตาย ไหวสังกา กูจะเคยดับดินสิ้นชีวาแล้วพังชา มึงอย่าวิ่ง และกูจะยิงทันที มึงจะให้หรือไม่ให้ กูไม่ให้หรอก ไม่ให้กูยิงแน่นอนมึงยิงแต่ลูก โอ้ย โอ้ โอ้ กูบอกแล้วกูจะปล่อยให้มึงตายอยู่ตรงนี้แหละไอ้แก ไอ้เปียกไอ้บุญแก้วเว้ย มึงขึ้นมาช่วยกูหายาหน่อยสิเว้ย มึงขึ้นมาช่วยกูหายาไอ้แกนี่นะเว้ย ขึ้นมาทางนี้นะเว้ยเปียกขึ้นมาทางนี้เลย ป้าป้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยผีหลอก ไอ้เปรต มีวิธีแก้ปัญหาคือวิธีเดียว อย่างปืนบอกหนึ่งยิงกูให้ตาย กูว่ากูไม่ตายไอ้มึงไอ้เปรต กูก็สาปแช่งให้มึงได้ตาย นอนตายเหมือนจิงจอกตุกอูฮิปเลยลูกเออสาปแช่งให้ตายอยู่ในป่านี้เลยลูก กลัวแล้วเว้ย กลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยครับไอ้เปียกไอ้บุญแก้วอยู่ไหนกลัวแล้วครับ เรียกไอ้ปอนวิ่ง มาลงแขตายเลยเปียกไปเลยนี่เลย กลัวแล้ว ไอ้เปียกไอ้พุ่นแก้วอยู่ไหนเปียก มาหากูหน่อยสิเปียก ไปเลยน้องปอนเดี๋ยวเปียกปัดเพื่อแล้ว พ่อจ๋าช่วยลูกด้วย ช่วยลูกด้วย แล้วทุกคำสาปของเมตตา ลงป่าไม้ และทุกคำสาปของเมตตาลงป่าไม้ ยิงแล้วตายไกลเป็นปีมีตีเนย หาทางออกไม่ได้ลงสายไพร ไปทางไหนมีแต่ป่า มาลงทาง ดูท้องฟ้าก็มืดมิดผิดสังเกต ไม่รู้เอ็ดไรเอาแจงแสงสว่าง นายต้องป้อนเดินดงและลงทางจะข้อข้างคนพาล ลงยาไกล อ้าว สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีจ้ะ ขอโทษนะครับ ภูเขาลูกนั้นใช่ภูเขาเวพานบรรพตหรือเปล่าใช่จ้ะภูเขาลูกนั้นแหละเป็น ภูเขาเวพานบรรพตเอาและคนรู้จักยาหรือเปล่ายาอายุวัฒนะจะไม่เอ้ยคุณรู้ได้ไงยาอายุวัฒนะนั้นเป็นของพ่อฉันเองเป็นของพ่อคุณเป็นของพ่อฉันเอง คุณขึ้นไปเอาได้เลยพ่อฉันใจดีแต่ฉันขอหนึ่งอย่างขออะไร ขอว่า เธออย่าบอกพ่อฉันว่าฉันเป็นคนแนะนำเรื่องยาอายุวัฒนะผมไม่บอกแน่นอนครับรักษาสัจจะนะผมรักษาสัจจะแน่นอนขอบคุณมากคุณผู้หญิงพี่หนูนุ้ยพี่เต่งตามมาทางนี้สิครับ ไปไหนแล้วจ๊ะเมายาลอยครับ ลอยไปทางนั้นแล้ว แต่ผมก็หนังเล่นกับเดินรักผักได้ไหม โอ้คนยิง ไปหน่อยไป ไม่ไปนี่ไปหน่อยไปไม่ไปนี่มาไปไม่ไปมาไอ้เต็งอย่าแบกกุมกัน ตลกอยู่ได้เดี๋ยวได้เจอของดีแน่ เอาหวัดดีลูกสวัสดีครับตา ไปไหนมาไหนลูก นั่งพูดคุยกันก่อนครับตาพี่นุ้ยพี่แท่งทางนี้ครับ วะ ลูกไอ้โจ้ละเว้ย เฮ้ยลาพอลุงนี้ว่าลานมันกูเลยไปนั่งไป แล้วมาพบในนังกรปูจารา เมื่อมาเมื่อมาพบนางกรปูจารา อยากรู้ความถามว่ามึงไม่มาจากไหน อยู่บนเขาไม่มีคนจะสนใจมาจากไหนที่มึงมา มาพบตาสัจธรรม อ่าดีลูกมาจากไหนกันล่ะมึง ขอโทษนะครับตาหรือเปล่าครับที่ชื่อที่ชื่อว่าตาสัจธรรมมั่นไงลูก ตามีชื่อว่าตาสัจธรรมใช่ไหมมั่นไงลูก แสดงว่าตาเป็นเจ้าของยาใช่ไหมมั่นไงลูก วันนี้นายลอยเดินทางมาเพื่อจะขอยาแต่ แต่ผมไม่มีตังค์ซื้อนะ มึงไม่มีตังค์ซื้อผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับ แต่จะมาขอยาครับปอดีอะลูกก็จ้านก็ไม่ได้ค่ายจ้านมีไว้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่ตกถูกได้ยากันลูก กันไว้แล้วก็เอามาตัด นาล่วง ยาเอา เดี๋ยวตาลูกพอมีอาจารย์มีก็สงสัย ตาสงสัยอะไรครับจานสงสัยว่า จานอยู่บนเขาไม่มีคนที่สนใจแล้วมึงโรได้เพื่อลูก มึงโรได้เพื่อว่า จานอยู่ตรงนี้แล้วก็มียา ผมนึกแล้วว่าแกจะต้องถามคำถามนี้ครับ แล้วจึงเราบอกว่าเพื่อ บอกไม่ได้สิครับพี่นุ้ย ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นมีเหตุผลอะไรครับ ที่สั่งห้ามไม่ให้ผมเนี่ย บอกตาสัจธรรมว่าเธอเป็นคนแนะนำมา แล้วเราบอกใจใจว่าเจอจันเรมออกไม่ได้เลยนุ้ย นั่นก็ไม่เรียกว่าใจใจ ก็เรียกว่าบอกตัวตรงแล้วป่ะนะ เนี่ยทำพรื้มันละกันแกตามต้องบอก คือ ผมบอกตาไม่ได้หรอกครับ ว่าใครเป็นคนแนะนำมาอ้าว และใครบอกไม่ได้อะลูกผมจะต้องรักษาสัจจะครับไม่รู้ว่าคนคนนั้นก็มีเหตุผลอะไร ที่สั่งห้ามผมว่าอย่ามาบอกตาครับ กูอยากรู้คำถามเท้านี้ มึงบอกไม่ได้ ฉันตามว่า ฉันตามว่าใครเป็นคนบอกมึงบอกกูไม่ได้ บอกไม่ได้จริงๆครับ หรือแกบอกไม่ได้ ผมต้องรักษาสัจจะครับ ขันบอกไม่ได้ก็มึงตายนะตาโลกเอาแล้วลาม ใช่อะทำไมอะครับตา นี่ตาจะฆ่ากันเลยครับ หรือมึงบอกไม่ได้อะลูก ขันมึงไม่บอกว่าใครเป็นคนแนะนำว่า ว่ากูอยู่บนนี้ ขันมึงต้องตายลูก เอาอย่างนี้ก็ได้ครับตาผมไม่บอกตาก็ได้และก็ตาก็ไม่ต้องให้ยาผมก็ได้แต่ผมขอกลับกลับไม่ได้หรอก อ๋อ อย่าเรื่องตาเรามาตามมัน เรารุมมันแก๊กอ้วเตือนตายแล้วมึงก้าวมาที่ไอ้หน้าอ้ว นี่กูมันเจ็บใจกับนี่ที่ทุกไอ้เต็งเออ เพื่อ ไอ้ก็ว่าหน้าเหมือนวัวหน้าเหมือนวัวมันเหมือนกันเดียว กูเจ็บใจกับคำนี้ตั้งชีวิต อ่ากับมึงไม่น่าเหมือนวัวก็ได้เอาเอาหน้าหน้าไม่เหมือนวัวแต่ว่าวัวหน้าเหมือนมึงมากว่ามันกับเหมือนกันเลยอย่างนั้น ตัญญาพันนันที่ตาเรามาตามคนเราตุ้มผายไอ้แล้วต้นได้แผ่ตายแล้ว ไม่เกี่ยว มึงอีบอกไม่บอกถ้าไม่บอกตายกูควันตายกูเชี่ยงตังเชี่ยงตัง เอาเถอะครับตา ถ้าก็ตาต้องการที่จะฆ่าพวกผมสามคนจริงๆผมยินดีให้ตาฆ่าครับ มันใจเรามันใจเราเลย นอนให้แกฆ่าไปเลยสิ ชีวิตไอ้หลอยมันเดินทางมาถึงทางตันแล้วอะ แต่ตาฆ่าผม หลายชีวิตจะต้องเดือดร้อน แม่จะต้องแม่ที่แก่กายอยู่คนเดียว จะต้องไม่มีใครดูแล เมียผมที่กำลังตั้งท้องเธอจะต้องเป็นแม่ไม้ ลูกผมจะต้องเป็นเด็กกำพร้ามึงไม่ต้องใช้หลักจิตวิทยามาแลกกับกูกูฆ่าแน่ ผมยินดีให้ตาฆ่าและผมก็จะไม่สู้ด้วยพี่เท่งครับ เพื่อน้อง พี่เท่งรักผมไหมรัก พี่เท่งรักผมอย่าสู้ตา ไม่สู้เลยตามเพลือนอนลง นอนให้แกขวัญหัวครับ เออ ควันเต้ กูนับหนึ่งถึงสามไม่ควันกูจัดตายอ๋อ มาเกียในลายเปื่อนนั้น ยังมึงไอตัวกลาง พวกเราสามคนยินดียอมตายครับเดี๋ยวเที่ยลอย มึงได้ปรึกษาจะมาจิกปักแล้วหรือไม่ ไอ้กูเรื่องโซ่กูมาโซ่ไม่แต่ถ้ากูนอนในเผื่อนขวัญหัวกูไม่เอาเหมือน นอนนะครับพี่นุ้ย ไหนๆก็จะตายกันหมดแล้วไหนๆก็ไม่มีเงินติดตัว ขอโทษนะชบาไพรที่พี่ไม่ทำตามคำที่พี่เคยสัญญากับเธอเอาไว้ได้ว่าพี่จะกลับไป ดูแลครอบครัวพี่จะหาเงินนอนพี่นุ้ยนอน เหยียดแม่ตายกันตาย ตายอดเนี่ยนุกทักตีกู และต้นจำไว้ตาเออนี่กูตายก่อนกูไปเป็นพี่รุ่นผีต้นตายทีหลังเป็นพี่รุ่นน้องแต่ต้นข้าวไม่ไม่คุยคลานรบเมในลาบตีอ๋อ ตามไม่เลย รับน้องเลยเออ รับน้องอยู่ตายเปรต มึงอีบอกไม่บอกไม่บอกตาย ตาถ้าจะทำแกงกำก็ตีดามควาน เพื่อต้องการพิสูจน์ดูให้รู้พ้น แต่แน่ใจชัดว่ามึงนี่มายอมตน ไอ้ลอยเป็นคนไม่เสียสัตย์ ที่ปฏิบัติมา แกล้งทำเป็นหวีควานเพื่อจะฆ่ามนุษย์ ในที่สุดมึงยอมตาย ไว้สังฆา เมื่อเห็นดีว่าเด็กนี้มันมีปัญญา กลับมาเป็นเพตา มาบอกลอยเลยยกขึ้นมาตะลูก มึงนี่เป็นคนดี ยกขึ้นมาตะลูกเอ้ ยาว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 ยา ยกขึ้นมานะโลกไอ้เทง ไอ้ไรเหล่าเสีย ป้า ไม่ต้องตกใจ ไอ้ลอยยกขึ้นนะลอยโรใครโชว์เลยดู ใครอะพี่เทงไม่โรตาจะทำไปไหนแล้วไม่โรยกขึ้นเลยโรใครยืดดำถุยอยู่ ป้าไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องหนังไอ้เน่งเน่งหนังไอ้เน่งเน่งลงไม่ต้องตกใจ ลูกไอ้นู่นหนุ่ยตัวกลางมาที่ลูกไอ้หนุ่ยยกขึ้น ไอ้หนุ่ยยกขึ้น อย่ามาปลุกที่คนกับมั่งลับๆอยู่อ่ะ ยกขึ้นไอ้หนุ่ย นะมึงมาตกใจไหม ตกใจได้อันปอเต้ากูไหมเออปอเต้าอยู่แล้วเปรตไม่รู้พี่น้อย ถ้าเป็นใครเหรอครับ จัดเป็นภูตผีปีศาจได้ลูก เป็นผู้เป็นภูตผีปีศาจนั่นไอ้ลูกเธอเป็นคนดีพอมียาให้ไปรักษาวีนาพอเป็นเจ้าของยาจริงๆรับยานี้ไปตะลูกเออ โอ้ยขอบคุณท่านมากครับนี่ยานี้เป็นแค่เม็ดใสๆยานี้เรียกว่ายาอายุวัฒนะจริงๆเลยครับ มันไอ้ลูก ยานี้เป็นยาอายุวัฒนะจริงๆมึงแค่ตลกแค่ไปรักษาองค์ยิ่งวีนาองค์ยิ่งวีนาขาวอยู่ๆครับผมลาแล้วครับภูตผีปีศาจผมมีเวลาว่างผมจะทำบุญไปให้เพื่อให้ท่านได้ไปผุดไปเกิดนะครับเออโชคดีลูกเออมาพี่นุ้ยพี่เต้งรีบมาทางนี้ไปตลกนายนู่นนายเต้งไปเผื่อนายลอย ลาก่อนเลยพี่เออ อยู่โบรจังเติน ยูมลูกน้ำปลากัดเลยไปไอ้หนุ่ยกันแต่แรง ขนาดพี่ไม่คลาดลาก่อนครับ พอพูดพี่ ผมมีเวลาว่างทำบุญไปให้แน่นอนต้นได้ไปเกิดไปเอ้ยเสียเออโชคดีไอ้ลูกนายเต็ง อืม ลาแล้วพี่เออ มึงจะต้องประสบพบกับอุปสรรคเลยลูกเออ ไอ้มึงโชคดีแล้ว อืม แน่นอนแล้วมึงจะต้องเป็นคนดีมีธรรมะมึงมีสัจจะมึงจะต้องได้รับผลบุญที่มึงเคยทำให้มึงโชคดีและโลกเออ และด้วยสัจจะความดี และโดยสัจจะความดีมีกุศล และลอยได้ทรงพ้นได้ยาข้าวพระราย ยังไม่ถึงซึ่งแค่ลัน เปล่ายังใจและตรงไปประสบพบกับคนพาล และประสบพบกับคนพาล